สวัสดีค่ะ เรื่องเล่าในเกาหลี by ซินดี้จ้ะ อ่า ตอนคลิปนี้ก็จะมาเล่าเกี่ยวกับการไปทำงานอีกแล้วนะคะ การไปทำงานก็เป็นงานอาร์ไบต์ถ้าทุกคนได้ ชมคลิปที่ผ่านมาแล้วจะรู้ว่าซินทำงานอาร์ไบต์อย่างหนึ่งนะคะ คือการแพ็คหนังสือ มันก็จะมีทุกเดือนนะคะ มันจะมีทุกเดือน มันมันจะไม่มี มันจะไม่มีช่วงปิดเทอม ถ้าช่วงปิดเทอมเนี่ยจะไม่มีนะคะ มาจะปิด จะไม่มีงานสักสองเดือน ในปีหนึ่งจะไม่มีสักสองเดือนประมาณนี้ค่ะ แล้ว ทีนี้เมื่อเดือน เมื่อกี้นะคะ เมื่อกี้เมื่อเมื่อเมื่อตอนประมาณวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนา ยี่สิบเจ็ดมีนาก็มีงานเข้ามาอีก อันนี้เป็น เป็นรอบที่ หนึ่งสองสามสี่ก็เยอะ ก็ประมาณรอบ รอบที่สี่ รอบที่สี่ที่ห้าประมาณนี้นะคะ จริงก็จำไม่ได้ ประมาณรอบที่สี่ที่ห้าประมาณนี้ค่ะ ไม่เยอะ ก็ รอบเนี้ย รอบของชุดเมื่อกี้ รอบ รอบเมื่อกี้เนี่ยค่ะ เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ย ก็เป็น ชุดทีมทั้งซิน ชุด ชุดทีมทั้ง ชุดซินทั้งเซตเลยนะคะ ชุด คนไทยแล้วก็คนลาว รวมทั้งหมดเป็นห้าคนนะคะ คือตอนแรกอ่ะ คือตอนแรกอ่ะ เขา เขาโทรมาถามว่า เอ่อ เดือนนี้มีกี่คนนะคะ เดือนนี้ เดือนนี้มีกี่คน ซินก็ตอบไปสี่คนนะคะ เพราะว่า อ่า ตอบไปสี่คน มีน้องเข้ามาเพิ่มอีกนะคะ คนหนึ่ง แล้ว พอ พอประมาณอีกประมาณใกล้ ใกล้จะไปทำงานสองวัน มีน้องอีกคนหนึ่งมาถามนะคะ ว่ายังรับอีกไหมนะคะ ซินก็เลย ซินก็รอ คือจริงๆแล้วอ่ะ มัน มันมีโควต้า มันมีคนเกาหลีด้วยนะคะ สองคน อันนั้นนะคนเก่า คนเก่าเคยทำงานด้วยกันนะคะ ซินก็เลย เอ่อ ซินก็เลยคิดว่า เออ เขาจะไปไหมนะอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคนเต็ม เราก็ ถ้าเขารับคนเกาหลีด้วยมันก็จะเต็ม แต่ทีเนี้ย ก็ ก็รอดูนะคะ ซินก็รอดูว่า เออ เออ ซินก็รับปาก ซินก็ คุยกับน้องเขาว่า อีกสองวันสุดท้ายอ่ะ สองวันก่อน ก่อนที่จะไปทำงานอ่ะ จะโทรไปถามเขานะคะ ว่าคนยังรับคนอยู่ไหมนะคะ เพื่อ เพื่อที่จะให้เขารับทางฝั่งนู้นมาด้วย คือซินอ่ะ ไม่อยาก ไม่อยากเป็นของตัวเองทั้งเซตเลยนะคะ เพราะว่า เอ่อมันมีคนเก่าของเขาอยู่นะคะก็ก็รับปากน้องเขาไม่ได้มันมีคนเก่าของเขาอยู่ดังนั้นซินจะ คงโควต้าตัวเองไว้คงโควต้าตัวเองไว้ที่สามคน สามคนเท่านั้นนะคะที่จริงจังสามคนเท่านั้นเพราะซินไม่อยากหาคนเพิ่มนะคะมันหาคนเพิ่มลำบาก ดังนั้น ของซินเนี่ยจะไม่หลุด จะไม่หลุดตัวซินเองเนี่ยจะไม่หลุดแต่คนคนที่เอ่อที่ไปคู่กันเนี่ยซินก็จะหาพยายามเพิ่มไว้แต่หาสองคนมันหาง่ายไงหาสามคนมันหาง่ายเออแต่ถ้าสี่ห้าคนแล้วมันหายากนะคะ จริงๆแล้วอ่ะ แฟนซิ สามีก็บอกว่าเธอก็เอาไปทั้งชุดเลยสิเอาไปทั้งชุดเลยนะคะซินก็ไม่อยากยกชุดไปทำนะคะ ก็ อันนี้เข้าใจไหม <laughs> ที่จะรู้เรื่องไหมคนมาใหม่ ก็ลองดูย้อนดูคลิปที่ซินทำงานนะคะคลิปที่ซินทำงานที่มีที่ที่ที่ซินทำงานนะมันจะมีอยู่ไม่กี่คนนะคะผู้หญิงผู้หญิงมีอยู่ห้าหกคนนะคะผู้หญิงที่แพ็คของมีอยู่ห้าหกคน แล้วทีเนี้ย เออซินก็ พูดไปแล้วนะว่าสี่คน อีกคนนึงอ่ะสองวันก่อนที่จะ ไปทำงานซินก็โทรไปให้ให้สามีโทรไปถามว่ายังรับคนอีกอยู่อยู่อีกไหมเขาก็เลยบอกว่า อ่ารับได้อะไรอย่างเงี้ยได้ มีอีกกี่คนล่ะก็เลยบอกว่าอีกคนนึงรวมทั้งหมดเป็นห้าคนกลายเป็นว่าชุดซินอะเข้าไปทั้งหมดเลยนะคะ ก็ไม่มีคนเกาหลีเลยไม่มีคนเกาหลีเลยที่ทำงานแพ็คนะคะแต่ว่าผู้ชายยกยกหนังสือนะยังมีอยู่อีกหน้าที่หนึ่งนะอีกยกหนังสือมากองให้เราหน่อยก็ยังมีอยู่นะคะก็เป็นผู้ชาย เพราะว่ามันต้องยกกล่องยกลังยกหนังสือหนักๆนะคะ แล้วทีนี้ ก็เป็นผู้หญิงห้าคนเป็นคนไทย สี่ สี่ สี่เป็นคนไทยสามคนนะคะเป็นคนไทยสามคนคนลาวสองคนก็เป็นห้าคน แล้วก็ทำงานไป คืองานน่ะมันเป็นงานระบบเหมานะคะ มันงานสี่วันงานสี่วันไม่ไม่ใช่ระบบเหมาอ่ะ ก็ไม่รู้ระบบไหนเหมือนกันนะคะแต่ว่ามันต้องทำงานเป็นทีม คืองานนะมันมีสี่วันในกองหนังสือหนึ่งตั้งเนี่ยนะคะเยอะๆเนี่ย ให้เขาให้ทำงานสี่วันดังนั้นบริหารงานเอาว่าจะเอาวันไอไอจะทำงานกันยังไงนะคะ คือถ้าสมมุติว่าเราทำงานเร่งเราทำงานรีบอะงานมันก็จะเสร็จเร็วนะคะงานมันก็จะเสร็จเร็วคือแพ็คหนังสือมันก็จะเสร็จเร็วดังนั้น ซินอะก็เลยด้วยความเป็นทีมของเราเองแล้วเราก็เลยคุยกันว่าวันแรกอะ ทำ อ่าธรรมดาวันที่สองทำเร่งนะคะวันที่สามทำธรรมดาวันที่สามทำเร่งนะคะ คือคือหมายความว่า มันมันก็ไม่ได้ถึงกับว่าเร็วๆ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 นะคะหมายความว่าเอ่อวันที่สองอะเราจะเร่งนะคะเราจะเร่ง แล้วพอวันที่สามเราจะทำธรรมดา เพื่อให้คงอยู่วันที่สี่ แล้วทีเนี้ย มาวันที่ มาวันที่หนึ่งอ่ะมันก็ด้วยความถนัดมือนะมันก็ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆมันก็ลดลงเยอะอยู่นะพอวันที่สองเราเร่งเพื่อที่จะวันที่สามวันที่สี่เราจะสบายอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออซิงก็เร่ง เร่งกับน้องเขานะคะก็ช่วยกัน ก็ถามว่าเร่งไหมนะมันก็ไม่ได้พึบพับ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 จนปวดแขนปวดขานะคะแต่ว่ามันก็เร่งอ่ะเออเพื่อที่จะเราอยากสบายในในวันต่อๆไปเนาะแล้วก็อยากให้มันเสร็จเนาะเออถ้าเราใจเราอ่ะก็คิดว่าเออมันคงไม่เกิดอะไรขึ้นหรอกนะคะเพราะว่า เราเรา เราก็เหลือกองเราก็เหลือกองหนังสือเพื่อที่จะทำวันสุดท้ายอยู่นะอืม จริงก็ พอวันที่สองมันก็ลดเยอะพอวันที่สามมามันก็ลดของซินหมดวันที่สอง เออหมดวันที่สามเลยวันที่สามหมดครึ่งวันแรกอ่ะเอ้ยครึ่งวันน่ะ หมดแล้วนะวันที่สามครึ่งวันน่ะของซินน่ะหมดแล้วแล้วก็ซินก็ไปช่วยน้องของน้องมันก็ล่อยหลอล่อยหลอจนจะหมดแล้วอ่ะ จนหมดนะคะวันตอนช่วงบ่ายอ่ะมันก็หมดเออ ทีเนี้ย พอวันที่สี่ของมันกองอีกหนึ่งตั้งมันกองอีกหนึ่งตั้งนะคะซึ่ง หนึ่งตั้งที่ที่พูดเนี่ยมันก็มันก็ถือว่าปริมาณไม่เยอะดังนั้น พอวันที่สาม วันที่สองนะคะวันที่สองเนี่ย เอ่อมีคนในออฟฟิศนะคะคนในสำนักงานใหญ่อะคนในออฟฟิศนะโทรมาถามโทรมาถามหัวหน้าว่าของมันเหลือเยอะไหมวันที่สองหัวหน้าก็บอกไม่เยอะนะคะเหลือไม่เยอะ อ่าพอวันที่พรุ่งนี้น่าจะเสร็จหัวหน้าพูดนะคะพรุ่งนี้น่าจะเสร็จ แล้วพอวันที่สามมีผู้หญิงโทรมาอีกว่าของเหลือเยอะไหมเสร็จไหมวันนี้น่ะ เออก็เลยบอกว่าเสร็จวันเนี้ยวันที่สามเนี่ยของเหลือน้อยน้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ของมันก็เหลือน้อยนะคะก็ของมันเหลือน้อย แต่มันก็ยังเหลืออีกตั้งหนึ่งเลยล่ะ แล้วทีเนี้ย เขาก็เลยบอกว่า พอพอพอกลับมา พอใกล้จะเลิกนะคะหัวหน้าก็บอกบอกว่า วันที่สี่อ่ะ ให้ให้มาแค่สามคนนะ เออให้มาแค่สามคนนะ อีกสองคนไม่ต้องมา ก็เลยกลายเป็นว่าอีกสองคนน่ะ เออ ได้ค่าแรงสามวันนะคะได้ค่าแรงสามวัน ซินก็เลย เสียความรู้สึกมากเลยนะคะซินก็ โอ เอ็ม จี อีกแล้วเหรอนะคะอีกแล้วเหรอตัดฉันอีกแล้วเหรอ ซินก็ ซินอะฟังไม่ค่อยซินแต่รู้รู้เหมือนเหมือนเหมือนจะรู้ รู้จักทางเขาอยู่นะคะแต่ซินไม่แน่ใจว่าเขาจะเขาเขาจะทำจริงๆเหรออะไรอย่างเงี้ย พอมาอีกทีซินก็ขึ้นภาษาอังกฤษเลยนะคะซึ่งหัวหน้าน่ะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้นะคะ แล้วซินก็จะให้น้องเขาแปลนะคะให้ให้น้องเขาแปล คุณจะตัดฉันไม่ได้นะ <laughs> ซิน ตัดอีกแล้วเหรอเลยบอกว่า again you will cut me again this is my team you cannot don't do that <laughs> ซินก็อย่างนี้เลยนะคะ don't do that we work like a team work อย่างเงี้ยเออ if you if you don't want five five people you don't choice five people you don't say five people first time don't อ่าคือหมายความว่า อย่าให้ฉันมาทำก็อีกคนนึงถ้าถ้าต้องการสามคนในทีมเนี้ยถ้าต้องการคนทำสามคนก็ให้มาแค่สามคนไม่ใช่ทำมามาทำสี่คนห้าคนแล้วพองานมันจะเสร็จแล้วน่ะก็มาตัดคนของฉันออกเออซินก็บอกไม่ได้คุณจะตัดฉันไม่ได้ก็เลยบอกว่าหัวหน้าก็เลยบอกว่าอะไรนะแต่แล้วจะทำยังไงล่ะก็มาทำงานมันก็ไม่มีงานให้ทำก็เพราะพวกซินก็เลยก็เพราะพวกเราทำงานไงพวกเราทำงานมันก็ต้องเสร็จเออแล้วจะให้ทำยังไงถ้ารู้แบบนี้นะฉันก็ทำไปเรื่อยๆเปื่อยๆไม่ดีกว่าเหรอทำเรื่อยๆเอื่อยๆเพื่อที่จะให้มันครบสี่วันซินก็ใช้เหตุผลเดิมคุยนะคะซินก็ใช้เหตุผลเดิมก็คุณจะตัดทีมของฉันไม่ได้เพราะพวกเราทำงานเป็นทีมนะคะงานน่ะงานเนี้ยน่ะมันสำคัญตรงแพ็คของมันเหนื่อยตรงแพ็คของมันเหนื่อยตรงแพ็คถุงมันเหนื่อยตรงแพ็คเข้าไปเนี่ยมันเหนื่อยมันช้าตรงเนี้ยมันสำคัญตรงนี้งานเนี้ยน่ะมันไม่ได้สำคัญตรงลงกล่องนะคะมาลงกล่องนะมันงานสบายๆใครทำก็ได้แต่ไอ้แพ็คของนั่งทำเป็นชั่วโมงชั่วโมงเนี่ยมันไม่ใช่ว่าใครจะมันไม่ได้อยากมีใครมานั่งทำไอ้ตรงเนี้ยนะคะถ้าให้เลือกทำน่ะเขาก็เลือกทำลงกล่องมากกว่าที่จะมานั่งแพ็คของแพ็คใส่ถุงให้มันปวดขาเออซิก็บอกอีกแล้วเอาอีกแล้วมามาตัดทีมมาตัดคนของฉันอีกแล้วอันเนี้ยซินก็เลยบอกว่าเออเขาก็เขาก็ยืนการว่าซินน่ะจริงๆนะถ้าใครรู้ถ้าใครรู้งานเรื่องนี้นะคะงานนี้นะก็จะรู้ว่าซินได้งานมายังไงนะคะตั้งแต่หัวไปไปหาย้อนดูเอานะคะคือซินซินไม่อยากพูดเลยนะว่าฉันจะต้องโทรหาเจ้าของเขาเหรอฉันจะต้องทำอย่างนั้นอีกแล้วเหรอคือแบบซินไม่ชอบเลยนะคะไอ้เรื่องไอ้เรื่องแบบนี้แต่ว่าเออคือทำไมฉันจะต้องไปนั่งพูดในเรื่องนี้คือซินนะไม่อยากจะเอ่ยปากเลยนะคะว่าเธอจะให้ฉันโทรคุยหาเจ้าของเขาหรือไงผัวฉันเนี่ยจะต้องโทรไปหาเพื่อนมันอีกแล้วเหรอเพื่อนเขาอีกแล้วเหรอคือแค่แค่ยกหูไปน่ะเอางี้แล้วซินก็เลยคือคือซินเนี่ยไม่อยากพูดเรื่องนี้นะคะไม่อยากพูดมากๆเลยแล้วทีนี้ ซินก็ เอ่อซินก็ตัด เอ่อตัด feeling ตรงนั้นไปคืออ่ะไม่พูดนะคะซินก็ไม่พูดเพราะมันมันเหมือนกับไปข่มเขานะคะไปข่มหัวหน้า แล้วค่อยแล้วค่อยจัดการทีหลังแล้วคุณจะให้ทำยังไงเขาก็บอกว่าให้ให้ให้เลือกอะไรอย่างเงี้ยซินก็เลยบอกว่า แล้วน้องน่ะน้องน่ะมีน้องคนลาวสองคนน่ะ น้องน้องที่มาคนสุดท้ายที่สุดน่ะคือคนลาวนะคะน้องคนลาว น้องก็บอกว่าบ่เป็นหยังเอื้อย น้องน่ะ บ่มาก็ได้ตัดน้องออกนะตัดน้องออกก็ได้บ่เป็นหยังอย่างแบบนี้นะ ซินก็เลยแบบว่าโอ้ยซินน่ะแบบคือตาร้อนเผาเลยนะคะจริงๆ คือแบบฉันจะทำฉันจะแก้ไขยังไงแต่แต่ทีนี้น่ะ ทุกคนก็เลยบอกว่า ทุกคนต่างบอกว่าคนที่มาทีหลังนะคะซินซินคงไว้แค่สามคนที่อยู่ด้วยกันมาตลอดนะสามคนแต่คนมาทีหลังอ่ะมีคนไทยกับน้องคนลาวสองคนเนี้ยน่ะเขาพร้อมใจที่จะไม่ไม่มาเขาก็เลยบอกว่าตัดตัดหนูก็ได้หนูหนูมาทีหลังหนูออกก็ได้อะไรอย่างนี้แหละค่ะคนมาทีหลังนะพร้อมออกสองคนเลยนะคะให้คนที่มาก่อนนะอยู่ ทีเนี้ยซินก็เลยบอกว่า อันเนี้ยนะมันเริ่มงานใหม่มันมันเป็นทีมดังแล้วทีเนี้ยสี่คนน่ะ คือทุกคนก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ไหมให้ให้ให้เลือกอะไรอย่างเงี้ย ซินบอกว่ามันเลือกไม่ได้หรอกอย่างนั้นน่ะก็คือแรนดอมก็คือแบบจับเสี่ยงทายเอานะคะ ซินก็เขาแต่ยกซินไว้นะคะทุกคนเขาก็ยกให้ซินเป็นหัวหน้าทีมหัวหน้าหัวหน้าแก๊งอะไรอย่างนี้กันในการมาทำงานซินก็โอ้ขอบคุณมากๆเลยนะคะซินก็ซึ้งใจทุกคนนะคะจริงๆแล้วน่ะซินก็ไม่ได้อยากเป็นเป็นอย่างนี้นะแต่ถ้าถ้าถ้าซินไม่มาซินไม่ ไม่เขาเรียกว่า ไม่ไม่ทำการแบบเรียกพวกเขามาไม่ไม่ไม่เป็นสื่อให้น่ะ เออมันก็จะไม่ได้มีใครมาดังนั้นเขาก็เลยให้ให้ให้ซินเป็นคนเอ่อ เป็นตัวหลักนะคะให้ซินเรียกเรียกไม่ได้ว่าสิทธิพิเศษอะไรนะให้ซินเป็นตัวหลักแล้วกันในการหางานในงานครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ยให้ซินเป็นตัวหลักนะคะ ซินเขาเรียกหัวหน้าทีมพวกเราแหละหัวหน้าทีมของคนคนงานนะคะหัวหน้าทีมของคนงานเออซินก็เลยโอเคขอบคุณมากอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็ซินก็ยืนหนึ่งไว้แล้วทีนี้ก็ซินก็แรนดอมเนาะก็ทำกระดาษขึ้นมาสี่ใบใครจับได้ สี่ใบมันจะต้องขาดไปสองคนนะคะใครใครจับได้ก็ไม่ได้มานะคะใครใครจับใครจับได้ฉลากได้มาก็ได้มานะคะทีนี้ก็โอเคตัดไปก็มีเพื่อนเพื่อนที่อยู่ข้างๆที่ คิดว่าจะมาทำงานด้วยกันตลอดน่ะก็ได้ออกนะคะแล้วก็ มีน้องคนลาวคนหนึ่งก็ได้ออกกลายเป็นชุดเก่านะได้ชุดเก่าที่มากับซินสามคนนะได้อยู่ได้ได้ได้ออกนะคะแต่ว่าคนใหม่ที่มาด้วยอ่ะได้อยู่นะคะซึ่งน้องก็บอกว่า คือจับไปแล้วคนที่มาทีหลังเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาไม่สบายใจนะคะเขาไม่สบายใจเขาเลยบอกว่า เขาอ่ะไม่ไม่อยากมาแล้วนะคะเขาไม่อยากมาเขาเขาอยากให้คนเก่านะมา เออ คือมันเหมือนมีแต่คนจะเสียสละเพื่อกันและกันน่ะ แล้วซินเป็นหัวหน้าน่ะ ซินก็จะทำยังไงอะฉันจะทำยังไงพอทีเนี้ย โอเค รู้แล้วว่าใครจะได้มานะคะ พอขับรถออกมานะซินก็โกรธมากเลยนะโกรธหน้าดำหน้าแดงมากเลยฉันจะลงยังไงฉันจะยังไงเลย จะมาคุยกับโอป้านี่ก็คือใส่ใส่ใส่แน่ๆนะคะ ใส่แน่ๆ แล้วทีเนี้ย เออซินก็ซินก็ให้ซินก็ให้อะไรนะ เออ พอพอพอนั่งรถซินก็ไม่นั่งหน้าเลยนะ ปกติซินนั่งหน้าคู่กับหัวหน้าทีมนะ หัวหน้านะ เออ ทีนี้ซินไม่นั่งหน้าเลย <laughs> ซินนั่งหลังเลย งอนโกรธนะ เออ ไม่ไม่สามารถมองหน้าได้ แต่เราก็เออเขาก็เขาเขาเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงนะซินก็ไม่ไม่ได้คิดว่าเขาเป็นคนผิดหรอกนะ เออ แต่มันทำไมมันทำไมทำไม่ได้ว่ามันทำไมแก้ไขอะไรไม่ได้ แล้วทีเนี้ย พอซินมานั่งรถเมล์ซินจะนั่งรถกำลังนั่งจะนั่งรถเมล์กลับบ้านซินก็เลยคิดว่า เฮ้ย เอางี้ไหมคือ คือทุกคนกลับแยกย้ายกันกลับแล้วนะคะ ซินก็มานั่งคิดว่าซินจะแก้ไขยังไงดี ซินก็เลยบอกว่า ซินคิดว่า เอางี้ไหมงั้นทุกคนน่ะ มาสี่วันมาทุกคนเลย ให้มาทุกคนเลยแล้วให้เขาอ่ะ คิดให้เราเป็นคนละสามวันครึ่งนะคะ ทุกคนได้เสียสละแชร์ไอ้ไอ้ครึ่งหนึ่งของซินน่ะ ตัดออกนะคะ เพื่อที่จะแชร์ให้เพื่อนสองคนนะคะ เพื่อที่จะแชร์ให้เพื่อนของสองคน มันทุกคนมันจะได้ต้องได้เท่ากัน แล้วก็ได้มาเหมือนกัน ดังนั้นซินก็เลยโทรไปบอกน้องที่จะได้มานะคะ ว่าสองคนนะเอาแบบนี้ เออ พี่จะเอาแบบนี้ น้องเขาเลยบอกว่าพี่ซินไม่เป็นไรไม่เป็นไร อย่าอย่าอย่าไปมีข้อแม้อะไรกับเขาเลย ก็ตามที่เขาพูดนั่นแหละหรือว่าไม่ <laughs> ซินรับไม่ได้ซินรับไม่ได้ เราเรามันต้องมีทางแก้ไขสิ ทุกคนต้องแก้ไขด้วยกับพี่ อย่ามาปล่อยให้มันเป็นแบบนี้นะคะ อย่ามาปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ เพราะว่าเราไม่ได้ผิดเราทำงานให้เขาเต็มที่แล้วมันคืองานที่เรา มันความผิดมันอยู่ที่พี่ด้วย เพราะมันมันบริหารเวลาผิดนะคะ เราคือถ้าเราทำช้ากว่านี้มันจะมันงานจะเหลือถึงวันที่สี่เราจะได้กลับเราจะได้ทำทุกเราจะได้มาทุกคน แต่มันเป็นการบริหารเวลาผิดนะคะ การทำงานผิดมันขึ้นอยู่กับพี่ ดังนั้นพี่จะไปพูดเรื่องนี้กับเขากับเอต่อรองนะคะ ไปต่อรองกับเจ้าของนะคะ จะไปต่อรองกับเจ้าของไม่ต่อรองกับหัวหน้านะคะ ดังนั้นการต่อรองเนี้ยของซินก็ต้องให้สามีเป็นคนไปโทรไปพูดนะคะ พอกลับมาบ้าน ก็รอสามีนะคะ เพราะว่าเออซินก็พยายามคุยกับเพื่อนเนาะคุยกับเพื่อนเพื่อที่จะให้ลดลดอารมณ์ลงนะคะ เพราะว่าซินอะไม่อยากคุยกับโอป้าแบบอารมณ์รุนแรงนะคะ เพราะว่าซินโกรธ <laughs> ซินโกรธมากนะคะ คือ ซินซินก็ คือ ซินอะระบบงานแบบนี้น่ะซินซินไม่ค่อยได้ผ่านแต่ความชอกช้ำและกำใจในเรื่องการทำงานน่ะซินก็เคยผ่านมาบ้างแล้วหลายอย่างอยู่นะคะเคยผ่านมาบ้างแล้วหลายอย่างอยู่แต่ระบบงานการทำงานแบบรายวัน การทำงานแบบคนกลางวันการทำงานโรงงานแบบเนี้ยซินไม่เคยซินไม่เคยทำไม่เคยทำเลยนะคะซินทำแต่งานกลางคืนซินทำแต่งาน entertain งาน relax อะไรอย่างเงี้ยงานเป็นเจ้านายตัวเอง คือ ก็งานนั่งบาร์งานนั่ง drink น่ะ ตัวเองทำได้เท่าไหร่มันก็ทำได้เท่านั้นใช่ไหมล่ะเออหรือว่าจะโดนเอ่อเจ้านายโกงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เคยมีนะในชีวิตซินมันก็เคยมี มันเคยมีมาหมดนะคะมันเคยมีมาหมดแต่พอมาโดนต่างชาติทำแบบเนี้ยแล้วแบบซินก็แบบว่า มันมันขึ้นอยู่ที่เหตุและผลในการกระทำด้วยนะการกระทำด้วยโอเคบางอย่างมัน มันต้อง setting feeling ตัวเองอะซินก็พยายามที่จะอยาก setting ตัวเองให้ได้นะไม่อยากยอมแพ้กับการการเผชิญอะไรแบบเนี้ยไม่อยากยอมแพ้ ทุกทุก คนมันต้องมีความอดทนสิทุกคนมันต้องมีอุปสรรคคนมันต้องมีข้อ ข้อเอ่อ อะไรแบบเนี้ยมันจะต้องเกิดในชีวิตคนอยู่แล้ว เราจะต้อง เข้มแข็งนะคะเราจะต้องเข้มแข็งเราจะต้องไม่ ignore ignore ในเรื่องนี้เราจะต้องไม่นอยในเรื่องนี้นะเราจะต้องทำงานเหมือน professional อะไรอย่างเงี้ยเราจะต้องเป็นคนเข้มแข็งในเรื่องการทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะซินก็พยายามปลอบประโลมหัวใจตัวเองมากเลยนะ ก็ทีนี้ก็ไป สามีก็ไม่มาสักทีนะคะประมาณสามทุ่มครึ่งแล้วก็ยังไม่กลับบ้านสักทีก็เลยโทรไปหาเลยนะคะปกติซินไม่เคยโทรหาสามีเลยนะคะโทรไปหาสามีสามีถามว่าโอป้าเมื่อไหร่จะกลับยูเมื่อไหร่จะกลับ แค่นี้นะโอป้า <laughs> สามีก็รู้แล้วนะคะว่ามันมีเรื่องอะไรเหรอเลยบอกว่าไม่ฉันไม่อยากพูดทางโทรศัพท์เธอกลับมาแล้วฉันจะพูดก็เลยบอกว่าฉันอยู่กับเพื่อน company นะคะที่เพื่อนที่ company เอ่อ เอ่อก็ประมาณสี่ทุ่มสี่ทุ่มสี่ทุ่มครึ่งอะไรอย่างเงี้ยถึงจะได้มาซินก็เลยบอกว่าโอเคโอเคงั้นฉันรอเธอด้วยความที่สามีน่ะรู้แล้วว่าเรามีเรื่องน่ะเขาก็อยากรู้เลยไงทีนี้เขาก็อยากอยากรู้เลยเขาก็เลยบอกว่า บอกมาเลยจะได้แก้ปัญหาให้อะไรอย่างเงี้ยจะได้แก้ปัญหาได้ทันอะไรอย่างเงี้ยแกก็บอกมาเลยซินก็เริ่มเล่าแล้วทีเนี้ยน่ะเออ อันเขาตัดฉันอีกแล้วเขาตัดทีมของฉันอีกแล้วฉันน่ะพยายามทำที่จะให้ช้าแล้วแต่งานมันเสร็จอะทำยังไงอะก็งานมันเสร็จถ้าเขา เออก็ก็คือคุยแบบนี้แหละถ้าเขาที่จะไม่เอาห้าคนตั้งแต่แรกอะก็บอกมาสิก็ไม่ต้องเอาฉันจะทำสี่คนก็ได้แล้วทำไมเอาเอาห้าคนแล้วมาตัดออกอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าจะทำสามคนสี่คนอย่างเงี้ยก็จะไม่ว่าเลยนะคะซินก็จะก็ก็ก็ทำสามคนสี่คนแต่อย่าตัดน่ะเออตัดน่ะ feeling มัน คนทำงานด้วยกันน่ะมันทำไม่ได้นะคะมันมันมันตัดใครคนหนึ่งไม่ได้ เออแล้วทีนี้ซินก็เลยบอกว่าเธอไปพูดกับเพื่อนเธอไปพูดหน่อยสิว่า จ่ายเงินสามวันครึ่งได้ไหมทุกคนแต่ให้ทุกคนมาฉันน่ะยอมที่จะสละทุกคนสามคนน่ะยอมที่จะละจะสละเพื่อสองคนนะคะซินก็เลยบอกเออทีเนี้ยสามีก็เลยบอกว่าเธอเธอจะเอาแบบนี้ใช่ไหมใช่เธอไปสื่อแบบนี้ให้ฉันนะอะไรอย่างเงี้ยเออ ทีเนี้ยพอสามี <laughs> สามีโทรไป สามีโทรไปโอ๊ย ไอ้แมง แมงหวี <laughs> สามีโทรไปหาเพื่อนนะคะ เออ ก็โทรไปฮัลโหลเพื่อนก็บอกว่าเออโทรมาตอนนี้มีเรื่องอะไรล่ะอะไรอย่างเงี้ยมีเรื่องอะไรเหรอ ก็มีเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเออเพื่อนก็เลยสามีก็เลยบอกว่า ถ้าถ้ายังไงอะ ตัดไอ้ทางนั้นน่ะทางบริษัทตัดอีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยทางบริษัทตัดอีกแล้วเหรอ ตัดได้ยังไงเพื่อนก็เลยบอกว่าตัดไม่ได้ในเมื่อเลือกเลือกมาแล้วก็ต้องต้องไม่ตัดอะไรอย่างเงี้ยก็ทำงานเสร็จก็เสร็จไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มาวันที่สี่ก็มาทำงานปกติมีอะไรก็ทำไปนะคะเขาก็บอกก็ทำไป ไม่ต้องตัดเพราะว่า เอ่องานมันเสร็จน่ะมันขึ้นอยู่ที่หัวหน้าน่ะเป็นคน งานงานที่มีน่ะมันไม่ตรงกับคนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า มันมันเป็นการทำงานถ้าไม่เอาก็ไม่ต้องเอาตั้งแต่แรกเขาก็บอกหัวหน้าน่ะผิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือสาคือสามีก็ไม่ต้องเอ่ยนะคะสามีก็ไม่ต้องเอ่ยพูดอะไรมากเจ้าของเขาก็โอเคตั้งแต่แบบโทรไปมีเรื่องอะไรเหรอแล้วอ่ะเออพอบอกว่าตัดเอาตัดอีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย คือเจ้าของเขาอ่ะเป็นเจ้าของ academy นะคะเป็นเจ้าของ academy ด้วยมีงานหลายอย่างดังนั้นนะแค่แพ็คหนังสือนะเขาไม่รู้เรื่องด้วยนะคะเขาไม่รู้เรื่องเขาก็ให้ ลูกของลุงอ่ะลูกของลุงอ่ะมาจัดการนะคะลูกของลุงลูกพี่ลูกน้องเขาอ่ะมาจัดการดังนั้น เขาอ่ะจะไม่รู้เรื่องนะคะ แล้วคนที่โทรมาถามนู่นนี่นั่นน่ะก็ไม่ก็เป็นคนในบริษัทนะคะเป็นคนในโรงเรียนเป็นคนในบริษัทโทรมาเช็คสต็อกเช็คอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้ว คือเขาเขาก็ไม่รู้เนาะสิ เขาก็ไม่รู้นะคะเขาก็ไม่รู้แล้วซินก็เลยแบบโอเคซินก็ไปบอกเพื่อนๆนะคะว่ามาทำงานปกติซินก็เลยบอกว่าเอาอีกแล้วกู <laughs> เอาอีกแล้วกู แล้วกูจะทำหน้ายังไงวะเนี่ยกับหัวหน้านะ เออพอ พอไปทำงานหัวหน้าก็ได้เป็นตูดเลย <laughs> ซินก็บอกว่าอีกแล้วกู ไฟจนได้เรื่องหัวหน้าไม่มองหน้าเลย แม้แต่น้ำก็ไม่หาให้กิน เออ ซิงก็ดีนะที่พกน้ำไปด้วยนะคะ ต่อไปก็บอกเพื่อนๆว่าเอาใหม่นะคะ เราจะต้องทำกันใหม่ ว่าเราจะ setting เวลายังไง แล้วหาน้ำหาอะไรมาดูแลตัวเองที่จงที่จู้หามา แล้ว ทีนี้ เราก็ทำงานเนาะแบบเราทำงานนะเราก็เรียบกริบเลยนะ คือเอ่อ ทำงานดีค่ะ ก็คือทำความสะอาดโรงงานก่อนกลับอะไรอย่างเงี้ยทำความสะอาดห้องน้ำเราก็ทำนะ เพราะว่าเราเป็นคนนั่งยองๆนั่งชักโครกไงเราจะมาสกปรกไม่ได้เพราะว่าเราเป็นคนนั่งก็พวกเขาเป็นผู้ชายไงเขาก็ไม่ได้นั่งอะเขายืนอะเออเราก็จะสะอาดเป็นพิเศษนะคะ ทีนี้ซิงก็ต้อง หอบรอบต่อไปซิงก็ต้องหอบไอ้น้ำยาฉีดห้องน้ำไปแล้วก็แปรงขัดอะไรไปนะคะเพื่อที่จะเป็นเอ่อ เกี่ยวกับ สุขภาพของเราในโรงงานนะคะโอ้โหแบบโรงงานเคลอะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยู่ไม่ได้นะคะ เนี่ยแหละค่ะเหตุการณ์ในเกาหลีที่แบบว่าซินไปเผชิญมาประสบมามันเป็นอะไรที่แบบว่า คนที่ ไม่ใช่ว่าคนที่มีวีจะไม่ประสบนะสำหรับคนที่มีวีซ่า จะได้ สิทธิอะไรเหนือคนที่ ไม่มีวีซ่านะคนมีวีซ่าก็โดนเหมือนกันนะแต่ว่าการแก้ปัญหาน่ะเอาโอเคมันอาจจะการแก้ปัญหาง่ายนะคะเพราะว่าถ้าเป็นอะไรขึ้นมาเราก็สามารถที่จะเอ่อฟ้องเอ่อเรียกร้องอะไรได้นะคะ แต่ทีเนี้ยน่ะ เรื่องแบบนี้นะมันขึ้นอยู่ที่ว่าเราเป็นต่างชาตินะคะสามีซิงก็บอกเป็นเพราะเธอนั่นแหละพูดภาษาไม่ได้อันนี้มันไม่เกี่ยวหรอก อันนี้มันไม่เกี่ยวหรอกมันอยู่จิตที่เอ่อจิต จิตใจของผู้บริหารจิตใจของเจ้านายอะไรอย่างเงี้ยนะคะซิงก็พยายามถามเพื่อนผัวผัวเพื่อนนะคะผัวเพื่อนที่เป็นไอเกาหลีนะคะว่าเฮ้ยถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เขาจะแก้ไขปัญหายังไงเขาเขาจะคิดยังไงเขาจะคิดยังไงกับพวกเรา ผัวเพื่อนเขาเลยบอกว่า ก็ถ้างานไม่เยอะนะเขาก็ต้องตัดต้นทุนแหละแก <laughs> โอ้ชิโร่ แต่มันนี้มันงานเหมานะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันถ้าเราไม่เสร็จอะ เอาจริงๆนะถ้าเราไม่เสร็จอะ ถ้าเราไปทำวันที่วันวันต่อไปเราเรามาให้นะเราก็ไม่ได้คิดตังค์เพราะมันไม่เสร็จใช่ไหมแต่ถ้าอันนี้มันเสร็จก่อนนะ ผลลัพธ์มันก็คือเสร็จอะ ผลลัพธ์มันก็คือเสร็จแล้วก็คือดีอะเออทำไมคุณไม่ดูผลลัพธ์ตรงนั้นแล้วทำไมต้องมาตัดเราตัดคนใดคนหนึ่งออก โอ้โห มาทำงานนะ ทำงานแบบแพ็ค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 แล้วเรา setting เวลาแล้วอะ เราเราอยากทำงานสบายๆในช่วงท้ายอะก็พองานมันเหลือน้อยดันตัดอีกคนนึงออก ตัดสองคนออกอย่างเงี้ย จะบ้าไปแล้วเหรอ ซินก็เลยโอ้เป็นอีกแล้วนะคะ ซินก็แต่ว่าเหตุการณ์นี้ก็ผ่านไปด้วยดีนะคะ ผ่านไปด้วยดีแล้วซินก็แก้ปัญหาได้ก็ดีใจที่ทุกคนก็ได้รับเงินเท่ากันหมด แล้วก็ตรงตามที่พูดไว้นะคะ เนี่ยแหละค่ะ การทำงานในเกาหลีก็จะโดน มันก็มีอีกหลายคนนะคะที่โดนแล้วยิ่งไม่มีวีซ่าเนี่ยยิ่งแบบ ไม่จ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะยิ่งเยอะนะคะ ยังไงอ่ะพี่ซินก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ที่มาทำงานต่างประเทศนะ โดยเฉพาะเกาหลีนะ มันต้องสู้ๆกันทุกคนแล้วก็อดทนอดกลั้นกันนะกันค่ะ อยากอยากแบบระบายออกแรงๆนะซินก็ไม่ทำนะก็ก็ก็ ก็ มันทำไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราก็เป็นต่างชาติถ้า ถ้าเราจะระบายออกแรงๆอ่ะ ผล ผลเสียมันมันมีมากกว่า ดังนั้นน่ะ อดทนอดกลั้นอดทนอดทน อดทนนะกู อดทนนะตัวกูอยู่นี่แหละค่ะ จริงๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ทำงานต่างประเทศ แล้วก็ทำโดยเฉพาะเกาหลีนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ พี่ซิงก็เจอนะ <laughs> สวัสดีค่ะ